タイミングは

โอ้ยลงผิดแล้วทำผิดแล n ว Let's go สวีม t าดึงกูทุกคนมามาเอาผ้าสไบบี้มีสองนับเช้าไหมคะหนึ่งกี่ทีละใช่นับถึงมากกว e าหนึ่งกี่ทีละ कल को मैं लीजार्ड करूंगा कोई माइनस 1 का शेयर भी कर लोग शेयर करते हैं उनके गिफ्ट आते हैं मैं शेयर करता हूं कोई भी नहीं आता गाइस पहला गिफ्ट पुल है एम दे आ है सम लावा ही को 3 लाओ롱 ทําได้ไหมครับ ที่วันนี่ที่เขาสวยมากตั้งห้างการเนสันตนังยังดีองค่ะที่บิี่างงเลยต่านจังต่าัน่าดแล้วนะคะได้ไม่มีอะไรเลทพี่เอาผัดนี้สมนว่ หมดแล้วเหรอมีนอกค่ะโมนาไมมีสองนอมีไม่เป้ไเป็นไรมีสองน้อไม่เนไม่เป้ไม่เนด้ไม่เด้ม่เป็รก็่เป่เนไ่ก็ด้ไมกเป้ไรกนด้ไน่นไรนไ้ไม่รกนไรก็้ไมนไเป็นไร่ม่ก จัดการเลยโมนาจัดการจัดการหนวดหนวดหนวดหนุ่มน่ารักเอาแต่นั่งมอหนุ่มน่ารัาสองคนชอบแกล้งฉันไม่ดีนะทำไม

ไอ้พี่เห็นบ so so ่าวเวลาเวลาฉันเล็กใช้คนสามดีดีที um ่เขาเนี่ยเขอยกว่านา่นนะใช่ไหมฉันเล็กใช้คนสามดีขนาดนี้ดีว่าจะสฟัันนน่ะแฮ่ะ ชาย่่ะช้นี่อ่ะ a l t เออออ๋อ s h i นี่ช s นี่นี่หรเมื่อวันนี้นงเมื่อวันน yeah ี้นงแล้วสิบชั่วโมงอะสิบชั่วโมงอะสิบช่วโมงก็น่าจะพอแล้วอะพอแล้วจริงๆพอแน่นอนไตรงนี้อะ e n e g เยอะๆถ้าตรงนี้า爸า energy ก็เยอะขึ้นใช่ไหมตรงนี้ energy องพันเปอร์เซ็นแล้ว爸้า妈 energy ามพันเปอร์เซ็น I'm sorry ฝ่าบาทสิสิบหกโอปัสยี่สิบหกยี่สิบห้าวิชาหนึ่งล้านได้เขายี่สิบห้าวิชาหนึ่งล้าน finish เขาไม่ให้เขาโลกาหนึ่งล้านห้าร้อยไม่ให้เขาโลกาหนึ่งล้านห้าร้อยหนึ่งล้านห้าร้อย ला आन्या नो को माइ चल लियो व वो रुको रुको यू स्मॉल नोक मलो आई वाज गोइंग पापा वो तेरे को पकड़ ही पाऊंगा काफी टाइम लगा दे हां है है हम लगा दो हम चलो यार नाइस ओके वेट एक्स्ट्रा 20 सेकंड पे दिखा सेकंड में बूस्टर लगा दो Sweet man, that is the one. Love me, love you, I all. pass! all. check? All pass, baby. All my baby. All my baby. All pass, baby. Me not Thank you, Duck. Thank you, Duck. Six songs. song songs. 12. songs. Six songs. Six ในวันนี้ไม่ต้องเรียกชื่อตักสิบสองเรียกตักหนึ่งค่ะ,อคะโอเคนอ้หมดแล้วไม่ยิงมีค่ะไม่ยิงไม่อยู่หรอกไม่ยิงมีนอบเยอะใครมีนอบใช้ยนอดบเดียวนี้น,น,น,นคะคะ